เอาบอกเลยว่าอัปเกรดธาตุด้วยนะครับต้าน skill หลบ skill ใช้จ่ายแร่นะครับการสร้าง ranger ใหม่ต้าน skill พลังชีวิตนี่ก็อัปเกรดธาตุไปเลยครับ อาม่า อามาเทสึแล้วก็บาร็อกครับผมที่เป็น buff หลบหลีก กราบสวัสดีครับทุกผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยครับผม KOPPOKTvT นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาเล่น PVP ให้ดูกันนะครับผมว่า ID ของเรานี่จะไปได้ถึงขั้นไหนนะครับผมยังเล่นนะครับผมชิ้นนี้เปิดได้จากกาชานะครับเอาบอกเลยว่าอัปเกรดธาตุด้วยนะครับต้าน skill หลบ skill ใช้จ่ายแร่นะครับชิ้นที่สุดท้ายนะครับความแม่นยำตีธรรมดานี่ครับความแม่นยำการใช้ skill หลบ skill แล้วก็การใช้จ่ายแร่ก็คือลดแร่2จุดเกียร์ชิ้นแรกนะครับจะเป็นพลังโจมตีกายพลังชีวิตนะครับเลือดก็ประมาณ 13 ล้านตัวที่2ครับผมนัสมิครับผมลดแร่2จุดเหมือนกันครับนี่เอมิเลียติดเกียร์อย่างนี้เลยอันนี้เป็นลดการสร้าง ranger ใหม่ต้าน skill พลังชีวิตนี่ก็อัปเกรดธาตุไปเลยครับใส่เป็นกระเป๋านะคาถาเกียรติยศนะครับพลังโจมตีเวทแล้วก็สร้าง ranger ใหม่ก็คืออันนี้คือร่างเลเวล140นะครับสร้าง ranger ใหม่เพียงแค่3วินาที4วินาทีเองนะครับ 3.3 วินาทีเนี่ยบาร็อกเราก็ติดเป็นเกียร์ของชุดของซูบารุนะคือจะปล่อยตัวมาเร็วบวกต้าน skill เยอะนั่นเองครับความไม่ยอมรักษาก็มีนะสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากที่จะเติมเกม LINE RANGER ราคาถูกๆนะครับอย่าลืมเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของเราได้นะนี่นะครับแพ็ค899 รูบี้นะครับ ทุย988 รูบี้นะครับ999 บาทเท่านั้นเองครับผมแล้วก็ แพ็คพิเศษจะหนักจัดเต็มนะครับผม 2,132 รูบี้สอบเพียงแค่นะครับ 2,345 บาทนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมทัก Facebook Fanpage เข้าไปนะครับผมพิมพ์ไปว่าเติมรูบี้แล้วก็ มาเล่นกันดีกว่าครับทีมที่ 5 ของเรานะครับจัดไปเลยครับอันนี้เล่นในคอมนะครับ LD Player อาจจะมีอาการกระตุกขออภัยนะครับ เฮ้ย ทำไมมันไม่ซูมให้เราท่านผู้ชม เดี๋ยวนะใจเย็นๆใจเย็นๆร่มๆนะครับ ทีมที่1ออกมาเยอะครับผม ทีมของเรามัน buff ค่อนข้างดีนะครับ buff ฟิสมาแล้วนะครับฝั่งตรงข้าม เราก็ดูนะครับผม buff ทีมของเราครับ นี่ครับ บาร็อกก็ หลักทีมของเราจะมี buff อยู่ เอมิเลีย อาม่า อามาเทสึแล้วก็บาร็อกครับผมที่เป็น buff หลบหลีก buff หลบหลีกทักษะนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็เป็นพลังโจมตีล้วนๆเลยครับ ตัวเซรอสนะครับตัวนี้นะครับ skill จะคล้ายๆเซลลี่เฮดนะครับก็คือยกเลิกอมตะแล้วก็ชนะอีก10วินาทีนะครับขออนุญาตข้ามมาโอ้เลม2เลยเหรอเอมิเลีย 1อุ้ยจัดเลยดีครับอย่างนี้ชอบอย่างไรอย่างนี้แต่เราไม่มีตัวกันบินนะเปิ๊บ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 
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ดูนะครับผม ทีมเรามันจะสมดุลหรือเปล่าฝั่งดูฝั่งตรงข้าม เปิบเปิบอุ้ยโอ้โหติดความสามารถ hyper นะครับไม่รู้ว่าตัวไหนแหละไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งแหละครับสองตัวนี้โอ้ ยังไงยิงปึ้มเรียบร้อยครับผมยิงเลม เดี๋ยวดูป้อมเราดิ ไม่ใช่แตกก่อนนะเฮ้ยป้อม โอเคป้อมมันน่าจะแตกก่อนแหละเฮ้ยพัดมาแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย โอ้อย่างนี้ต้องพัดไหมเนี่ย โอ้ดูดิครับ เรียบร้อยครับแตก โอ้นี่แรงเพชรแล้วนะครับ11 12อีก8ตัวเท่านั้นครับเมื่อวานนี้เพิ่งสุ่มได้จากห้องทดลองเลยนะครับเพิ่งเปิดตัวนี้ได้นะครับนี่โคตรดีใจเลยครับโคตรดีใจเลยคือเปิดได้3กบดำไม่รู้ว่าจะสุ่มต่อดีหรือเปล่าเพราะว่าอยากจะได้กบแดง8ดาวเลียวนาร์ด8ดาวสัก3ตัวครับผมถ้าได้2อันนี้อันไหนอันหนึ่งก็จะรีได้กระดานใหม่เลยแล้วกันครับผม บาวร็อกก็มาเรารีเพราะว่านี่ครับเราเจอตัวบินเงี้ยผมก็เลยรีครับโอเคลองงัดดูครับบากิ บวก2ครับเปิ๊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 บ ฝั่งตรงข้ามบุกโคตรเร็วบาวร็อกโอ้โหฝั่งเรานี่แบบชะงักรัวๆเลยครับเอามา กดฟิสไปก่อนครับ เอ้ยกดอมตะสวนไว้ครับโอ้ฝั่งตรงข้ามนี่ไหวหรือเปล่าครับ เรานี่ไหวหรือเปล่าครับ โอ้บาวล็อก เราไม่มีตัว ฝั่งตรงข้ามมีเซรี่เห็ดนะครับ ของเราไม่ค่อยมีตัวเลยครับอุ้ยโอ้โหอย่าบอกโอ้บอทก็สวนโหดเกิน
นี่บ้าหรือเปล่า
เฮ็ดเคโอ้แพ้ดีกว่าอย่างนี้ โอ้แพ้ดีกว่าครับ บอทสวนอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้อย่างน่าเกลียดเลยครับเมื่อกี้อย่างน่าเกลียดเลยอ่ะโอ้ บิสไซผ่าหมากมานะเมื่อกี้คือแบบ ยังไงก็ชนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือบอทสวนน่าเกลียดเกินนะครับโอ้ ตัวนี้ ถึกจัดนะครับตัวนี้ก็โหดจัดโอเคลองงัดดูครับมีบากีด้วยตัวของแรมนี่บอกเลยว่าถึงเป็นธาตุไฟก็จริงครับแต่ถึกจัดเลยครับ ธาตุไฟก็จริงครับ ถึกจัด ยับเยินครับยับเยินอย่างนี้ เยี่ยม มาดูกันครับผม โอ้ฝั่งเราเขาหายเหมือนกันครับเอ้ยโดนอะไรวะ
โธ่ไอ้สำรวย
โอ้โห ไม่มีตัวไหนยืนได้เลยครับตอนนี้โอ้โคตรถึกเลยครับ
เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานหลอกล่อนเธอมาตั้งนาน
ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย